ครับผมนี่ตาเพิ่นกำลังสิเตรียมตัวลงหาปลาครับผม นี่แหละครับเรือท่านชาวบ้านเฮาหาอยู่หากินก็เรือจอดอยู่นี่แหละครับ เรือจอดอยู่นี่เพิ่นสิไปหาปลาใส่หมองเนาะตาเนาะ
ครับ
เอาบอกว่ากันได้สู้ไปใต้พ่อได้กิน เอาไปขายตลาดแรงนี่แหละว่าตาขึ้นแนวใด
บ่ครับไปใส่ไว้มื่นเช้าบุญแล้วครับ
โอ้
มื่นเช้าจะเอามาขาย
มื้อเช้าจะต้องเอามาขาย
ครับไปใส่ไว้ก่อน
ครับผม นี่นะครับการหาอยู่หากินของชาวบ้านเฮาครับผม
เขาแสดงแต่เดี๋ยวเขาไปขายตอนบ่ายนี่
ครับผม
ลงมองอะไรเดี๋ยวเขาไปขายตอนบ่าย
ยามมื้อแลงก็เพิ่นมาหาหลายอยู่บ่ตายามมื้อแลง
ครับ ผมมามื้อเช้าพุ่น
ซุมมาหายามมื้อแลงก็มีเนาะ กำลังเตรียมตัวพี่น้องมีข้าวมีน้ำพร้อมมันบ่ตา <laughs> ห่อข้าวไปกินน้ำพี่น้องเอ้ยพออย่างเพื่อลงไปแล้วมันบ่ได้ขึ้นมาง่ายแม่นบ่ตานี่ ลงไปเพื่อหิวข้าวกินน้ำกินข้าวอยู่กลางน้ำเลยแล้วเนาะตาเนาะ <laughs> หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับบ่มแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดที่ใหญ่ที่สอง ที่ใหญ่ที่สองของประเทศไทยครับผม เป็นที่หาอยู่หากินของชาวบ้านครับผมพี่น้องเอ้ย ที่อยู่หากินของชาวบ้านหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวสกลนครกับปลาอยู่ในหนองหานนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีญาติพี่น้องชาวบ้านเฮาไปหาปูหาปลาได้มาพดเหลือกินกับผมเหลือกินเพิ่นก็แบ่งขาย ปันชาวบ้านชาวเมืองกินพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำจืดที่ใหญ่ที่สองของประเทศที่หล่อเลี้ยง ชีวิตชาวสกลนครครับผม คันบ่มีแหล่งน้ำจืดอยู่นี่ก็ชาวสกลนครก็คือสิบ่ได้ตั้งเมืองตั้งหยังอยู่ในนี้พี่น้อง เพราะหยังมันบ่มีแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต เพิ่นมาตั้งน้ำเพิ่นมาตั้งอัน เมืองอยู่ริมน้ำก็เพราะว่าเพิ่นจะได้หาอยู่หากิน หาปูหาปลา กินในชีวิตประจำวัน ลักลุดบ่ตา ลักลุดพี่น้องดังปิ้ง โอ้บัดสิออกไปแล้วเอาไม้เท้าออกบ่ตา มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเพิ่นหาอยู่หากินแบบใดผมลงไปไกลบ่ได้พี่น้องเพราะหยังมันเป็นน้ำอยู่ โอ้เพิ่นว่าเอาลักมองพี่น้องมันมีลักมองของเพิ่นอยู่ ถ้าบ่มีลักนี่ก็ใส่มองบ่ได้พี่น้อง คันบ่มีลักนี่ใส่มองบ่ได้ดอกตาเนาะ ต้องมีลักไปซักซักซักแล้วจังสิได้ใส่พี่น้องเลย ทางพุ่นเพิ่นไล่หยังไล่ขี้เหงื่อออกบ่นะ บ่ตา เพิ่นไล่ขี้เหงื่อออกจากมองเพิ่นบ่นะ เรียบร้อยมาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อยู่ทางในเพิ่นเอาเหือ แล่นพี่น้องแล่นอัน ไล่ขี้เหงื่อออก พุ่นละทางพุ่นกับตัวเมืองสกลนครพี่น้องเลยครับ พุ่นละพี่น้องตัวเมืองสกลนครนะครับเด้อผู้ ตั้งอยู่ทางนี้ตัวเมืองสกลนคร สั้นพี่น้องเอ้ยออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยออกไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาปูหาปลามาหล่อเลี้ยงชีวิตชาวทะเลชาวสกลนคร เรืออยู่เรือกินก็ขายเพิ่นเว้า มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง กล้องมันสั่นพี่น้องบ่ได้ตั้งไว้ ออกไปแล้ว พลค่ำพลพี่น้องจะได้ออกมา เพื่อสิไปใส่ปูใส่ปลาเพื่อสิไปยายมองไว้ เพื่อลบมากับค่ำพี่น้องเอ้ย ชีวิตของชาวบ้านแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ครับผมนี่ ชาวบ้านเพิ่นก็มาอีกเจ้านึงครับผมนี่ก็สิไปหา แกงเบ็ดครับตัวนี้ เพิ่นสิไปหาแกงเบ็ดอยู่กลางหนองหานครับผมพี่น้อง กำลังเตรียมตัวออกพี่น้องวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นหาอยู่หากินพี่น้อง แบบนี้แม่พี่น้องเอาตัวอย่างแบบนี้นะพี่น้องเด้อวัยรุ่นหาอยู่หากิน ได้การสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดอย่างเดียวนะครับเนาะ
เบ็ดอย่างเดียวครับผม
แกล้งอย่างเดียว <laughs> แกล้งเป็นแกล้งบัดมือพอแล้วเนาะครับเนาะ <laughs>
เป็นปลาสูด
ปลาสูตร
ครับผม
ครับผมผู้นึงเท้าไปผู้นึงกำลังสิขับเฮือ ไปสองคนพี่น้องเอ้าบอกว่าแล้วไปซอยกัน
เอาผมไปแล้วครับผม
ครับผมอาโซกมานโซกมานครับผม โชคหมานร่ำรวยโชคหมานร่ำรวยให้ได้เยอะๆ เพิ่นกำลังไล่เข้าไล่ออกพี่น้องเอ้ยผู้เข้าก็มีผู้ออกก็มี เก่งได้เพิ่นเก่งได้ขี่เฮือ คือเฮาเนี่ยมันก็ไปบ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด โชคมานโชคมาน ออกไปแล้วหนึ่งลำ ไปแล้ว ทางนั้นออก กำลังออกไปเจ้านี้กำลังเข้ามาพี่น้องเลย มานอยู่บ่เนาะครับเนาะ เป็นได้มานอยู่บ่ครับ <laughs> เอา พอได้ปิ้งก็เอานะครับเนาะ
ไปห้องทางที่ตะพลายเนาะ
มันอันนั้น หญ้าแหน่หลายบ่ครับ
พอได้เห็ดประเดก
ครับผมครับผม ผู้เข้าก็มีผู้ออกก็มีพี่น้อง นี่แหละครับมาเบิ่งนำกันพี่น้องเพิ่นหาอยู่หากินแนวใดก็ได้
ครับผม
พอแล้วง่ายเนาะครับเนาะ กำลังจอดท่าเรือครับผมพี่น้อง เพิ่นออกไปแต่เช้าพอละมงส่งนี่เพิ่นพยายามมองยามหยังเพิ่น ก็ได้พอได้ขึ้นมาอยู่มากินพอได้เฮ็ดปลาแดก เหลืออยู่เหลือกินก็ได้ขายพี่น้อง